สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สุคนที่เขามารับชมคลิปครับผมเช้านี้เป็นเช้าวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ครับพี่น้องพบพ้อกับผมคือเก่านะครับผมบ่าวหนุ่มคนโก้สุริโยบ้านป่า มีแต่โกไปหนาเงินสิใส่กระบอมีพี่น้องครับ เช้านี้มาพร้อมกับบ่าวแม่นนี่คือเก่านะครับ มาเอาวาวลงจอดครับพี่น้องนะครับ ว่าวเวียดนามขนาด 150 เซนนะครับ ปล่อยไว้คู่กันกับวาวหำโต่งนะครับ ผมสอดแจ้งเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองตัวนะครับ ตัวหนึ่ง มีสนูนะครับ ตัวหนึ่งบ่มีสนูนะครับ ตัวแดงมีสนูนะครับหำโต่ง รอดทั้งว่าวทั้งสนูนะครับ ตัวนี้บ่มีสนูพี่น้องนะครับ ผมพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาลงมาเบิ่งว่าวพี่น้องนะครับ หลังเฮาถิ่มขังขึ้นไว้สิเป็นยังไงนะครับ ผม ปล่อยไว้บ่สูงครับพี่น้อง ปล่อยไว้อยู่ที่ ประมาณ100 เมตรนะครับ100นิดๆนะครับ120ตัวนี่ประมาณ150 เมตรนะครับ เนื่องจากแถวต้นไม้นะครับ นายแบบบอกบ่มีถุงมือนะครับ ลมดีอยู่นะครับพี่น้องนะครับ ลมเต็ม10ให้8ให้9เลยนะครับผม ลมบนตึงเปี้ยเลยนะครับผม ลมล่างบ่เท่าใดนะครับ อันตรายนะครับ พี่น้อง ใส่ถุงมือนำนะครับ ลมแฮงๆ นะครับผม เชือกเป็นเชือกสายพานเบอร์ 1.2 มิลนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 30 20 30 เมตร รอบๆ นี่มีแต่ต้นไม้เลยพี่น้องนะครับผม ให้บ่าวแมนเป็นผู้เอาลงนะครับ คนถ่ายก็เสียวพี่น้องนะครับผม <laughs> ใกล้แล้วพี่น้องนะครับผม ครับผม ลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮามาเบิ่งวาวนะครับ ตัวนี้เฮ็ดไว้เช็คลมครับพี่น้อง งานวาวก็บ่ค่อยละเอียดปานใดนะครับ เอาวาววางลงเบิ่งแม่น พี่น้องเบิ่งวาวเนี่ย งานวาวก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มคนโก้นะครับผม ก็เอาว่าวเวียดนามลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมบ่าวหนุ่มคนโก้พร้อมกับบ่าวแมนก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปซะก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ